สบายดีพี่น้อง FC
แก้วมาวิ
สุบองสุบอนเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวกับสบายดีพี่น้อง ผู้คนหลายพี่น้องเลย
เอามาพอ
พี่แบบขายหน้ากว่าขายชุมเฮาขายจนบ่หวาดบ่ไหวพี่น้อง ขายบ่เบิดจนได้แจกเนาะพี่น้องนี่ค่ะ ตาโบไลคูโนจนบ่ได้อยู่ชุมเฮาพี่น้อง
มาเฮ้ยมาอย่าลืมหลอดเด้อมีดีโดนะหลอดเด้อ คือมีสามปอง
คนหลายค่ะพี่น้อง
เบิดบ่เฮาบัดนี้ ใส่มันเบิดไหม แล้วเก็บบัดนี้ แล้วแรกเที่ยวเอาน้ำก่อน พอ
ฮะ
นี่
วะ
เบิดแล้ว นี่อันนี้เก็บไปหมดเก็บไปเลยไป
โดยไป
ขายเบิดแล้วนะ
ขายไปแล้ว บรรยากาศภายในงานพี่น้อง กำลังวางเพลิง คนยังหลายเนาะปกตินั่นแหละแล้วคนเมื่อบ่ได้ แต่ตอนนี้นะมันยังบ่มีใครเมื่อ นี่สิเป็นนับยุแม่ซี่นะ
สี่
อันจัวเด้บวชใหม่ ทับสี่กับ15
39
39
3979เลขหยัง
กระปู
เลขปู หนักปะนะกู หนักปะนะกู
3979
บอ464เลขหน้า มาแต่สักยาวมันเหนียวเรื่อง กายเลย
เจ้าสิมะ
ว่าบ่อยู่เท้าตอนแรง
ทุกคนยังหลายเลยพี่น้อง
ตลาดเรื่องอื่น
ใส่ขนาดนั้น
ภาพข้างหลัง
ของมาทอดบ่ของไผ่บ่ของมาบอยบ่
แม่น
สบายดีเด้อพี่น้อง
อยู่ไส บุญ แจกบอกคำใบนะ แม่คือว่าแจกนะเนาะแม่ลองมีลำเลือง พอบ่ตอนน่ะเออ
จะได้เก็บเงินจากพันค่ะ
หา
5,000
แม่นกับเงินบาทจะบาท ในธงนี่แหละ เมสซี่ร้ายค่ะคุณเนาะ24องค์เนาะ จัว15องค์
ปู่สิเป็นคนจูดบ่ปู่สิเป็นคนจูดอะไร ปู่บ่อยไปจ้องเอาลาวอยู่
เออเพิ่นบ่สิเป็นคนจุ
ใช้ก็จะสิอีทำไม
ไม่ใช่ลูกหลานนะ
ห้ามไปห้ามเขาจะจูดทางพุ่นบ่
ปุ่นไอ้ญี่ปุ่นจูดน่ะ
บ่บอยสิเป็นคนจูด เพิ่นบวชเลย
ลูกไผ่
น้องแท่นบวช ลูกพอลูกฮกนั่นเด้ เพิ่นก็บวชน้องแท่นบวชพี่น้อง
คุณน่ะบ่นะบ่
นี่พี่น้องตอนนี้ก็ จบแล้วพี่น้องเอ้ยงานก็มีชำนี้แหละ
คุณอีพ่อก็ไปเป็นอะไร
เรือหันก็มีแต่
บริการโลงศพนะก็ได้
<laughs> ได้บ่ได้สถานการณ์ พยาบาลเฮาพี่น้อง
ตายจะได้ลา
ได้เงินรับจ้างนะได้
ตามต้องเบาตายเด้อ ยังกินเลยยัง
20,000 ค่านี่นะ ค่าโลงศพนะพี่น้อง
พื้นรั้วนะเขาเจ้าเบิด
แม่นพื้นอยู่นำทุกอย่าง
คันมีแต่โลงซื่อๆ มัน 15,000 เพิ่มแต่ 5,000 ทุกอย่างนะเขาเจ้าเบิด
แม่น พื้น 5,000 เนาะ
จัดก็ดีเลย เก็บไปไว้ไปเลย เก็บตัวเขา
วางบ่าวเคนนี่ให้เนาะว่า เอาคือบ่จูดค่ะ นี่ก็เป็นว่า มันแพงเด้อพี่น้องเอ้ย แพงใด ฮะ
มีแต่อันนั้นเนาะ
วาง วางพอเคนนะมีแต่อันซุ้มดอกไม้กับอันนี้
เออ ตัวนี้ 20,000 เด้
แต่บ่มีโบแบบนี้เด้ แล้วก็บ่มีเต็นท์ มีแต่อัน
ใช้เต็นท์ใช้
เต็นท์อันนี้
เต็นท์เนาะ
มีบ่คือว่าวางนะบ่าว
เออ มีจ้องนะ
เฮ้ย เต็นท์
มีบ่
จ้องนะมีผู้พี่อัน ผู้อันเลย
มีบ่
มีจ้องก็มี แต่ว่าอันนี้ทางคนทาง
ไผเนาะว่าหัวซื้อแล้วก็ได้ว่าจูด เพิ่นซื้อเก็บไว้พี่น้อง
ศพเนาะ
แต่ก็จูดไปทุกอย่าง
มันได้เงิน 2,000 ปลายนะ มันเก็บไปไว้
ไผ
มันได้เก็บได้ 2,000 ปลาย
ไผเก็บได้
ทองอยู่
เก็บได้ 2,000 บาทน่ะ ที่เพิ่นโปรยน่ะ นี่ก็สิได้หลายปานนั้น เงินก็ใช่
เงินใบพันกับ 3 5,000 เขาอ่อนว่า
ใบพันมีซะบ่
ใบพันบาทบ่มี แต่ใบร้อย 3,000 บาท เอาใบร้อย ใบ 20 บาท
ไปย่างใกล้เอื้อยนอน ผู้เอื้อยนอนมีใบร้อยลงไป
เออ ใบ 100 บาท
พุ่นกี่พุ่น
เออ
หลีกตัว
เออ เลย กูไล่หกเลยดิ
มึงไปถ่ายนะ ซะกันได้หกนะคะ
จังหน่อยสินะ จะมาติดเรือ
ติดเรือซะบ่
เออ เป็นไข่เป็นหยังติดเรือแล้ว
บรรยากาศพี่น้อง ผู้คนยังหลายนะ ยังลุ้นอยู่เนาะ ปกติน่ะเพิ่นเมือเบิดแล้ว แต่คนน่ะยังบ่มีไผเมือพี่น้อง
อยากเบิ่ง
แม่น อยากเบิ่งแบบ
ว่าสิเป็นอะไร
น้องเดือน
เฮ้ย มึงลาสิเลย กูไปสิลา
<laughs> เลยพี่น้อง คนยังหลาย จัวเรือเมซี่ก็ยังครบเบิดพี่น้อง พบกันคลิปหน้าพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊เกาเหลาพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี